สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจคลิป Reels นะคะเลยเนาะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Spesmm นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานตามกันได้เลย ด้วยการจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code ก็ได้เนาะหรือทางที่ดีนะคะ ก็จะก็สามารถที่จะค้นหาผ่าน Google กันได้เลยนะคะ พิมพ์แค่ว่า Spesmm กันได้เลยนะจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ขออภัยค่ะเลือกไปที่ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะเสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เราใช้เป็นนี่เลยค่ะรวบรวมบริการที่รวดเร็วเนาะวันนี้เราใช้เป็นแบบแอคชาวต่างชาตินะคะ เป็นแบบนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ ก็คือหน้านี้นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เราแค่ ยี่สิบก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สอง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสี่ บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะและเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยอ่าหลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบห้า คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code เข้ามาใช้งานกันได้เลย